สายถึงได้รู้ว่าสัตว์ประหลาด มันก็มีหัวใจ
เราจะรักษาสายให้ได้
สายอย่าทิ้งเฉินไปนะ
ไอ้เฮียน้อย มึง เอ้ย เอ้ย
เอ็งจงเชื่อในสิ่งที่ตาเอ็งเห็น แต่ถ้าเอ็งคิดจะทำอะไร ก็จงทำในสิ่งที่ใจเอ็งเห็นเถอะ
ไอ้นี่มันไม่ใช่กระสือธรรมดา
แล้วมึงเห็นหน้ามันหรือเปล่า
สาย มึงยอมรับเถอะว่ามึงเป็น